สวัสดีครับมื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคกับชวามาตามโค้งสุดท้ายของแม่ขวัญเนาะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่มาติดตามแม่ขวัญครับ มาลองเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดเนาะครับ อืมมาถามเบิ่งครับตัวงวดงวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่เด้อครับ เลยมาตามต่อเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ ครับพาไปเบิ่งครับ สวัสดีครับแม่ขวัญครับ
จ้า
ครับ
ว่าไหนน้อ
อืมน่าจะมาถามไอ้โค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้าย
<laughs>
ว่าเขาออกไปจนว่านี่แล้วมันสิมีขายบ่ล่ะ
อืม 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 ครับ
โค้งสุดท้ายก็ได้
อืม
โจเก้านี่ล่ะ
อืม
เอาเลยล่ะ
อืมเอาเลยครับ
นั่นน่ะโจเก้า
อืม ตัวเก่า
นี่ของของหมู
อืม ของหมูครับ
ของเพื่อนอันนี้ของแม่ มากตัวนี้
มักเอ่อแปดสามหกเดี๋ยวครับเนี่ย
แปดสามหก
อืม
ซึ่งนี่เป็นตัวร่องแต่ว่าเด่นที่สุดคือหนึ่งหางล่าง
อืม ครับเรื่องข้างล่าง
มากหนึ่งหางล่าง
อ่า แคปหน้าจอแล้วครับเด้อครับเด้อ อืม ได้ เพื่อนแม่ขวัญนี่
นี่ของเพิ่น
งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอยู่แม่นบ่ครับ
เขาโต๊ดของเพิ่น
อ๋อ เขาโต๊ดสามตัวเลยบ่ครับ
สามตัวตอนเขาโต๊ดบ่ได้เขาเต็ง
อ๋อ ครับ อืม
เพิ่นให้ ศูนย์สามแปดมันออกสามศูนย์แปด
ครับ
กลับกัน
ครับ
วันเพิ่นให้สองอย่างเดียวเพิ่น
อืม
เพิ่นเน้นสอง
อืม
ข้างล่างก็หกสองตัวเดียวเลย
ครับ
เพิ่นให้ แล้วข้างบนเพิ่น เอาใส่หลักร้อยหลักสี่กับหลักหกแล้วเพิ่นเด็ดสองเก้าตัวหนัก
อืม ครับ งวดที่แล้วแม่ก็ได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่ยังไม่ได้หลายได้ตัวน้ำเพิ่นอยู่
อ๋อ ครับ อืม
ของแม่แม่มักแปดสามศูนย์สามแม่บ่มักแม่ก็เลยซื้อมีน้อยไว้น้ำ
นั่นล่ะ อืม ครับ
เพิ่นอยู่เลขสองตัวก็ได้
นี่แหละครับ
ยังไม่ได้หลาย
อืม
ก็ได้ซื้อปลาทูอยู่
แม่ไอ้เพื่อนเพื่อนแม่ขวัญนี่ทางใดเนาะครับ
อยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพ
อืม กรุงเทพนะครับ
ก็อันไปทำงานน้ำกันอยู่พุ่น
ครับ
โรงขนมพุ่น
ครับ
เพิ่นส่งมาให้ ทำงานน้ำกันหลายปีแล้ว มาอยู่บ้านก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ไปอยู่น้ำกันสิบสองปีก็ไปอยู่น้ำกัน
อืม ตัวนี้มั่นใจอยู่บ่แม่
มั่นใจหนึ่งทีแล้วเพราะคุณแม่มักมักหนึ่งเนาะ
หนึ่งบ่ อืม อืม ว่าสงสัยหาซื้อบ่ได้แล้วมั้งนี่
นั่นบ่มีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
อืม หนึ่งหก โอ้หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนาะครับล่าง
ลางหนักลาง
ข้างอืม ข้างบนก็
วิ่ง แปดสามหก
แปดสามหก ศูนย์เจ็ดห้า หก สามหนึ่ง นะครับ
เลขคำนวณซื่อๆเนาะแต่มันสิถือบ่ถือละเป็นแนวทางให้เพิ่นนั่นล่ะ
อืม นะครับ
แต่ว่า
ต่อ
หลักหนึ่งนี่มั่นใจอยู่
อืม ครับ
ข้างล่างนี่ มันเคยถือ
อืมครับ
งวดวันหนึ่งเพิ่นกันเฮ็ดได้ มานำกันกับหมู่กับสามอยู่
อืม
ก็เลยจังหวัดลองซื้อเบิ่งศูนย์สามบางหนึ่งหันก็มักแปดสามผุนเด้บางหนึ่งหัน
ครับ
ว่ามันสิได้น้อย
อืม
งวดนี้หนึ่งหนึ่งตัวเดียวเลย
ครับ
เป็นหลักสิบพร้อม หมู่เพิ่นว่าถ้าอั่น ถ้ามักหนึ่งหันก็เอาหนึ่งแต่เพิ่นมักสอง
อืม
อืม เพิ่นได้เล่นหลักสองมันมาสองกับหนึ่งแม่ล่ะ
ครับ
มาสองกับหนึ่งของแม่หันหนึ่งของเพิ่นหันสองจังซี่นะ
อืม อืม
ก็ได้เล่นหนึ่งตัวเดียวที่ของแม่น่ะหนึ่งตัวเดียวเลขลาง
เอา อืม แล้วมันขึ้น
เอาเพิ่น
แล้วมันขึ้นฝันดีไหมแม่
ก็ฝันดีอยู่แต่ว่าอั่น ฝันว่าของมาให้บ่เอาน้ำเขาแหม่
ห่วย
บอกเขาขึ้นไปซะว่าซั่นพ่อแล้วว่าซั่น
ครับ
แล้วแม่น เป็นจั่งใดล่ะ
อืม
ถ้าซื้อแล้วได้แค่นี้บ่
<laughs>
เอา
อาซีแมนครับ
ก็สิว่ามันเต็มแล้วเด้หาซื้อบ่ได้เด้
อืม
เอาขึ้นให้เขาเจ้า
อืม
เขามาให้เอาขึ้นให้
ครับ
ว่า งัดให้ปานใดก็บ่เอาขึ้น
อืม
แต่ว่าคิดว่าถูกแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าฝันว่าได้ไปเก็บแมงไม้ก็หอบ ใส่เสียใส่ผ้ามาอยู่แหม ก็มักหนึ่งคือเก่า
ครับ
มักเลขมีหนึ่ง
ครับ
แต่ข้างบนนี่ จักจังไดล่ะก็ มักตัวนี้ล่ะ
อืม เน้นๆว่าว่าแม่นี่
นี่
แปดสามหก
แปดสามหกนี่
อืม ก็สามหกก็หาซื้อได้อยู่เนาะงวดนี้ มีอยู่
สามหกไม่อยู่ซื้อได้อยู่ แต่ว่า แปดสามนี่ถ้าให้หกประตูแปดสามนี่เจ้าบ่ขายแล้ว
แม่นแม่นนะครับ
แปดสามเขาเจ้าบ่ขายแล้ว เต็มแล้ว ซื้อได้แต่สามหก
ครับ
แปดสามนี่ซื้อบ่ได้
นี่แหละครับ แนวทางของ แม่ขวัญเนาะครับ แคปเอาเด้อครับพี่น้องครับ
กับเพียนเพิ่น
กับหมู่เพิ่นเนาะครับเนาะหมู่แม่ขวัญ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีแม่